สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อกัดไฟครั้งนะครับ เย่อ่า เห็นปกแล้วเนาะก็น่าจะรู้นะว่าอ๋อคุณพ่อไม่ทำไม่ได้ทำรีวิวนะฮะเพราะว่ากล่องเนี้ยไอ้กล่องโอราเคิลกับกล่อง อ่าทั้งกล่อง หกสิบเก้าบาททั้งอะไรนะ Buddyfight Vanguard ที่ออกมาล่าสุดนะทั้ง Buddyfight สองกล่องก็ไม่ยังยังไม่ซื้อนะเพราะว่าไม่ได้ อ่าไลเทคุณพ่อมีครบแล้ว แล้วก็อาทูล่าคุณพ่อเลิกเล่นไปแล้วเนาะ แวนก็ โอราเคิลน่ะซื้อแน่ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ คุณพ่อน่าจะไปซื้อที่งานแข่งใหญ่สิ้นเดือน แต่ว่า อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะ ก็รอดูก่อน แล้วก็อควาฟอร์สคุณพ่อคิดว่ายังไม่ซื้อเร็วๆนี้เหมือนกัน ก็อาจจะซื้อพร้อมกันสิ้นเดือน แล้วก็ ยังไม่มีของมาส่งจาก Kid and Kids นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะไม่ได้มาส่ง ก็ถ้ามีมาส่งก็จะเห็นรีวิว ถ้าไม่มีมาส่งก็ อาจจะต้องซื้อสิ้นเดือนอาจจะไม่ได้รีวิวแล้ว เพราะว่าสิ้นเดือนแล้วมันก็นานแล้วนะเขาก็รีวิวกันหมดแล้วนะน้องๆก็ไปดูที่ ช่องอื่นที่เขารีวิวกันก็ได้นะ คุณพ่อก็เลยทำเป็น คลิปที่ไม่ได้ทำมานานนะฮะ deck profile มโนนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคุณพ่อไม่ได้ซื้อ หกสิบเก้า บาท ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ นะ v cd ศูนย์สาม กับ v cd ศูนย์สี่ เพราะฉะนั้น คุณพ่อมีอะไรเกือบจะครบเลยก็ promo ของ Oracle นะคุณพ่อมีเยอะมาก คุณพ่อไล่เก็บเลยแหละก็ มีเกือบจะครบขาดแค่ใบเดียวคือนกนกนางแอ่น นกนางนวลนกอะไรสักอย่างในเกรดสองที่เล่นกับ protect สองก็ไม่มีก็เลย โอเค ไม่มีก็ เดี๋ยวจะพูดถึงแมนชั่นมันถึงให้ว่าวิธีเล่นเผื่ออยากจะใส่อะไรพวกนี้ก็ พูดให้ฟังได้แล้วกันมันมีตัวเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกนะมันเป็นที่สล็อตหนึ่งสล็อตที่สามารถ ถอดเข้าถอดออกได้ตามสบายนะครับ แล้วก็ deck นี้เป็น deck ซื้อมากะเก่งเลยไหมคุณพ่อบอกได้เลยว่า มันเป็น deck ที ดี ที่เก่งกว่า ที ดี ขึ้นมาหนึ่ง step ก็จะมาเล่นอย่างที่เห็นนะครับ มันจะเป็นสายอาม่า เราจะมาเล่นสายอาม่าก็คุณพ่อก็ เออ เราไม่เคยทำ deck profile สายอาม่าแบบจริง ๆ จังๆ มานานแล้วเนาะก็ได้กลับมาทำ deck profile อาม่าสักทีหนึ่งเนาะอืม มีอะไรพูดไหมก็น่าจะประมาณนี้เป็น deck ที่มี combo หกสิบเก้าบาทมี combo โคตรใหญ่ด้วยนะฮะ แบบ combo แบบลำตึงๆลำตึงๆนะฮะ มาดูกันละกันว่าเป็นยังไงเนาะ อ่ะ อย่างที่บอกนะคุณพ่อใช้ของเก่านะครับ ที่คุณพ่อเก็บไว้หมดเลยเพราะฉะนั้นตัวเริ่มคุณพ่อจำได้ว่าเขาจะให้เป็นโลเซนเมกัสมา ซึ่งถ้าซื้อหกสิบเก้าบาทอะ ตรงเนี้ยมันจะมี skill ว่าถ้าคู่ต่อสู้เป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจะหยิบ Quick Shield ด้วยก็คือตัวเริ่มที่แก้ skill แล้วนั่นเองนะฮะ ก็ ถ้าซื้อซื้อในหกสิบเก้าบาทก็จะได้ตัวเริ่มที่แก้ skill แล้วนะ อันนี้ไม่ได้แก้นะครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันจริงๆเพราะว่า ไทยแวนเขาแก้ในระบบแล้วเนาะก็แก้แก้ในระบบแล้วก็อันนี้ก็ค่าเท่ากัน อ่ะ deck นี้จะเล่นตัวหลักเราคือ ซี อี โอ อมาเทระสึนะครับ ก็เป็นเกรดสามมี protect ยืนในหมื่นสองพัน skill active ในช่อง Vanguard once per turn นะฮะ blast หนึ่งจั่วหนึ่งดู top deck หนึ่งใบ สามารถไว้บนสุดหรือล่างสุดของกองก็ได้ จั่วหนึ่งแล้วดู top สามารถเรียง trigger ได้นั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto barrier นะฮะ เมื่อเรามีการดูกองการ์ดใน turn นี้ ตัวมันจะบวก ห้าพัน ไม่ว่าคุณจะดูสอง top เรียงเปิดและเรียงอะไรก็ตาม เปิดไว้บนไว้ล่างก็ตาม เปิดสาม เปิดสี่ เปิดห้า เปิดกี่ใบก็ตาม จะบวกแค่ห้าพัน ต่อครั้ง อ่า skill นี้จริงๆ ถ้าไปดูภาษาอังกฤษกับญี่ปุ่นแล้วมันจะไม่เหมือนกัน เพราะของไทยแก้ รู้สึกว่าจะแก้ skill ให้มัน ทำให้เล่นกับ Glove ไม่ได้เพราะจำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว น่าจะทำให้มันเล่นกับ Glove Megas ที่เป็น stride ของพรีเมียมไม่ได้ ไม่งั้น อ่า ถ้ามัน skill เก่าที่ถ้าไปดูของภาษาอังกฤษอ่ะมันจะบอกว่าเปิด top แล้วจะบวก ห้าพัน เลย เพราะฉะนั้น Glove Megas มันสามารถปั๊มปั๊มเปิดเปิดได้เรื่อยๆอ่ะถ้า Vanguard เรา heart เราติดชื่อ Megas Glove มันสามารถดูได้ตลอดเวลา มันก็จะบวก ห้าพัน ห้าพัน ไปเรื่อยๆ แต่ของไทยแก้เทคแล้วทำให้ทำไม่ได้ ของเมืองนอกไม่ได้แก้เทคอาม่า แต่ของเมืองนอกจะไปแก้เทคที่ Glove Megas แทน ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าเล่น Standard แล้วก็ไม่มีผลอะไรก็เปิด top อีก skill อีกตัวหนึ่งมาลงมาเปิด top ไว้บนไว้ล่างอาม่าเปิด top ไว้บนไว้ล่างก็บวกทีละห้าพันห้าพันได้อยู่ดีเนาะฮะ เนาะฮะอีกแล้วเนาะ อ่ะ คุณพ่อใส่เป็นไอเนี่ยสองใบเป็นตัวรองเผื่ออาม่าไม่ขึ้น ก็เอาไอเนี่ยมายืน van ฉุกเฉินเพราะอะไร ถึงแม้มันจะไม่มี skill ในช่อง van ก็ตาม แต่มันมี protect ไม่ได้เอาอะไรเอา protect ก็ฉุกเฉินอาม่าไม่ขึ้นก็ยังดีกว่ายืนอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่ไว้สองใบนะ สาวบริสุทธิ์แห่งดาบสมบัติ ชิซึกิ เกรดสามมี protect เหมือนกัน ยืนหนึ่งหมื่นสองพัน skill active ในช่อง rear นะฮะ ไม่ได้ช่อง van นะ ช่อง rear Once per turn counter blast สอง soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งเลือกในแถวหน้าไม่เกินสามใบบวกตัวละห้าพันด้วยก็ เก่ง แต่เสียอย่างเดียว blast สองถ้ามัน blast หนึ่งนี่คือแบบโคตรของดีนะ แต่ว่า blast สองก็ เผื่อลง van ฉุกเฉินได้ protect นะฮะ เกรดสามอีกตัวหนึ่งคุณพ่อ deck นี้คุณพ่อจะใส่เกรดสามไว้อยู่อ่าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบนะครับ ใส่ไว้เก้าใบ ก็ใส่ตัวนี้เป็นตัวยืนข้างเอาไว้เล่น combo อีกทีหนึ่งก็ สำหรับคนที่คิดว่า deck มันจั่วเยอะแล้ว คุณสามารถใส่ตัวเนี้ยสี่ได้ ไอตัวนี้ก็แทนที่ไปเลยเป็นสี่ใบนะฮะ อ่ามิโกะสงครามซาซาซาระสะ ซาระสะ เกรดสามไม่มี protect ที่ใส่ตัวนี้น้อยเพราะว่ามันไม่มี protect ลง van ค่อนข้างจะแบบแย่แย่มากๆ ยืนหนึ่งหมื่นสองพัน skill ในช่อง van และช่อง rear นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี van ดู top deck หนึ่งใบ เอาไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้ ถ้าไว้ล่างตัวเนี้ยจะบวกหกพัน ใช้ง่าย ก็บวกพลังง่ายๆเลย ถ้าแบบเปิดมาเป็น normal ก็โยนลงล่างไปบวกหกพันเป็นตีสิบแปด ข้ามเส้นของ force force แต่นี่จะให้ห้าพันต้องให้หมื่นหรือตอนนี้จะตีไม่ฮิตต้องให้หมื่นแทน เกรดสอง เกรดสองเอาคนนี้มาเป็นหนึ่งในตัวยืนนะครับ ก็ จริงๆ ถ้าถ้าคุณซื้อพวกออราเคิลมาแต่แรกตัวนี้จะไม่ค่อยได้เห็น เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ เป็น เมกัสนะฮะ เป็นอ่าบาริโอเลตเมกัสเกรดสอง เก้าพัน shield ห้าพัน active rear guard counter blast หนึ่งจับ rest rear guard ของเรา ที่อยู่ในแถวแนวตั้งในกับตัวนี้ก็คือ rest ตูดหรือ rest หัว ถ้าตัวนี้อยู่ล่างก็ rest หัวมัน ถ้าอยู่ตัวนี้อยู่ข้างบนก็ rest ตูดมันนะฮะ อ่าอ๋อ rest ทั้งสองใบเลย rest ตัวมันด้วย ก็สมมติว่าอย่างนี้ก็จับ rest คู่นะฮะ blast หนึ่ง rest คู่ อ่ะจะได้จั่วหนึ่งแล้วก็ vanguard หนึ่งตัวบวกหมื่น มันมีตัว combo อยู่เดี๋ยวตัว combo จะมาพูดในตอน combo นะครับ ก็จับ rest คู่แล้วบวกหมื่นนะฮะ อ่า จริง ๆ ตัวนี้น่าจะบอกสุดท้ายเนาะเอามาบอกก่อนละกัน ก็จะเป็น Battle Sister t o t t e นะครับ ก็เป็นอีกตัวนิดนึงพ่อเคยใช้บ่อยๆนะ พลังเป็นพัน shield ห้าพัน continue ในช่อง van และช่อง rear ใน turn เล่า ถ้าเรามีมือ สิบ ใบหรือมากกว่า ตัวมันจะบวกหมื่นบวก cri ตอนนี้เรามี Quick Shield แล้วทำให้มือเราบวกหนึ่งง่ายๆถ้าเราเริ่มหลัง เพราะฉะนั้นมือ สิบ ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นสล็อตฟรี ถ้าคุณไม่อยากใส่ตัวนี้แล้วคุณคิดว่าคุณเล่น Protect สอง บ่อย ต้องมีเครื่องหมายคำพูด เครื่องหมายดอกจัน เครื่องหมายอะไรทุกเครื่องหมายเลยว่า คุณเล่น Protect สอง บ่อย เอาตัวนี้ออกแล้วใส่นกแทน นกมันบอกว่า อ่าในช่อง rear และช่อง guardian ถ้า ถ้าในสนามเรามี Gift Marker Protect อยู่ก็คือ Protect สอง นั่นแหละ ตัวมันจะบวกพลัง ห้าพัน แล้วก็ shield ห้าพันนะถ้ามันเหยียบบน Protect สอง เท่ากับว่ามันจะบวก หมื่น shield บวกหมื่นถ้ากับเป็นตัวเซฟสองหมื่นป่ะ เพราะว่า Protect มัน Protect สอง มันบวกเซฟให้หมื่นหนึ่งเหลือ ห้าพัน ดูก่อนจะไม่ได้ อ่า อ่า บวกเซฟให้หมื่นหนึ่งก็จะเป็นตัวนกมันจะเป็นตัวที่เซฟสองหมื่นแล้วก็ ตีอยู่ที่หมื่นเก้าก็ถือว่าโอเคสำหรับคนที่เล่น Protect สอง บ่อย แต่ถ้าคุณเรียกว่า ยังไงผมก็เล่น Protect หนึ่ง บ่อยกว่ามาก ๆ อย่างคุณพ่อเป็นต้น ใส่ท็อตเต้ไปคุ้มกว่านะครับ ก็มือสิบ deck นี้ Oracle อย่าลืมว่ามันคือ deck Oracle นะฮะ เกรดสองมาสุดท้ายนะครับ ก็ deck นี้จัดมาตรฐานเลยนะ เกรดสามเก้าเกรดสองสิบสองเกรดหนึ่งสิบสองแล้วก็ตัวเริ่มแล้วก็ trigger สิบหกนะฮะ ใช้เป็น องเมลจิแห่งคืนเดือนหงาย ตัวนี้เป็น promo เหมือนกันก็ แต่ละคนที่หาจากงานแข่งอะไรพวกนี้ไม่ได้ก็มาเก็บในกล่องนี้ค่อนข้างจะคุ้ม เป็นกล่องที่ promo คุ้มเพราะว่า มีท็อตเต้ที่ติดแบสซิสสามารถเอาไปเผื่ออนาคตอยากคนอยากเล่น Battle Sister ล้วนอะไรพวกนี้ได้นะ อันนี้ก็จะเป็น promo อีกใบที่คุณพ่อหาแล้วก็ไม่ได้ใช้นะฮะ ตอนแรกคิดว่าจะได้ใช้ตอนนี้มาก็ไม่ได้ใช้ซะแล้วเนาะ อ่า skill auto rear guard นะครับเมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ เอาการ์ดจากใต้ deck ใต้กองอะใบล่างสุดของกองขึ้นมือนะครับ ก็มา combo กับแน่นอนอาม่าหรือเอามา combo กับ เกรดสามก็ได้ อ่ากล่องนี้ไม่มีดอ พี จี ให้เพราะฉะนั้นใส่เป็น พี จี เกตหนึ่งนะครับ ถ้ามีดอ พี จี ก็ใส่ดอ พี จี แทน ซึ่ง ถ้ามีดอ พี จี แล้วคุณก็จะหาตัวที่ดีกว่านี้ได้อย่างเจมินี่หรืออย่าง อ่า อะไรนะ Circle Megas หรือ อะไรเมกัสหัวใจอะไรนั่นน่ะดีกว่านี้เยอะ ซึ่งถ้ามีดอ พี จี แล้วแล้วก็ แบบไปซื้อใน My Turn เอาดอ พี จี แล้วก็ที่ว่างสี่ใบก็จะมีแค่ตัวนี้ที่เสียบมาแทน ซึ่ง คุณคิดว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้ใช้ยากเกินไปบัตหนึ่ง อะไรนะจั่วสามจบ turn ทิ้งมือสามอะไรเนี่ย ไม่ได้ใช้นะ ก็ ใส่เป็น พี จี เกตหนึ่งก็ได้แล้วก็ไปเพิ่มเป็นคลิสิบสองก็ได้กับ Oracle นะฮะ ก็ แล้วแต่คลิไม่น่าแพง มั้ง มั้งนะ น่าจะถูกกว่าพอๆกับดอ พี จี ถ้าเป็นคลิฟอยนะ ก็ประมาณนั้นลองไปหาดูนะ อันนี้เป็นใส่เป็น พี จี ธรรมดาไปก่อนนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งที่คุณพ่อคิดว่าคุ้มมากๆในกล่อง หกสิบเก้า นี้ก็คือคนนี้ Battle Sister Penelope เอ้ย ไม่ใช่ Penelope Penetone นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครๆก็รู้ว่าคุณพ่อชอบมากๆนะ เก่งสุดๆ แล้วก็ติดไว้เกือบทุก deck ในตอนนั้นนะ ซึ่งอนาคตก็ถ้า Battle Sister มีที่ว่างลงก็ยัดได้ เพราะว่า Battle Sister ขอติด Battle Sister ทาง deck นะฮะ เกตหนึ่งแปดพันชิวหมื่น active ในช่อง rear guard นะฮะ เอามันเข้า soul เปิดตัว deck สองใบหนึ่งใบไว้บนสุดหนึ่งใบไว้ใต้กองนะครับ อ่าในการเช็ค trigger ใบแรกที่เราเช็คเจอ power ของ trigger จะบวกหมื่นเป็นลูกละสองหมื่น เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆ และเป็น combo คู่กับไอตัวเกรดสองนั่นแหละ แล้วก็ที่เกรดหนึ่งสุดท้ายว่างสุดๆ ไม่รู้ใส่อะไรก็ใส่ตัวนี้เป็น promo อีกใบหนึ่งที่ติด Bat Sister นะฮะ ก็อย่างที่บอกว่ากล่องเนี้ยคุ้มมากๆสำหรับคนที่อยากจะรอเล่น Battle Sister ในอนาคตแล้วคิดว่าเอ๊ะ ผมอยากจะมีของมันออกก็กล่องแรกมา ผมอยากจะมีตัวใส่ที่เป็นแบบ Battle Sister เยอะๆกล่องนี้ก็คือมีให้สามใบเลยอะเกรดหนึ่งหนึ่งใบ เอ้ยเกรดหนึ่งสองใบ เกรดสองหนึ่งใบเลยคุ้มมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Battle Sister นะครับเซบูราเกรดหนึ่งแปดพันชิวหมื่น auto vanguard rear guard เมื่อ vanguard เราโจมตีฮิตชี้หนึ่งตัวบวกสามพันใช้ง่ายกรุบๆนะไม่มีอะไรเลย แล้วก็ ไม่อยากใส่ตัวที่ใช้ blast เยอะเพราะว่าอาม่าก็ใช้ blast เกรดสองก็ใช้ blast เกรดสองก็ใช้ soul เกรดสามตัวรองก็ใช้ทั้ง blast ทั้ง soul ก็พวกนี้มันก็โอเคนะไม่ได้ใช้ blast อะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ trigger ก็มาตรฐานมาตรฐานตามที่เขาให้นะ art อาจจะไม่เหมือนกันนะ คุณพ่อใช้ ใช้ art จากกล่อง ที ดี อาจจะไม่เหมือนกับที่เขาให้มานะครับ ก็เป็น draw สี่นะครับ cri แปดเนาะ อ่ะ มันคนละ art แต่ว่าตัวเดียวกันไม่เป็นไรนะ แล้วก็ heal สี่ตามระเบียบเนาะโอเค วิธีเล่นที่บอกว่า deck นี้มี combo ใหญ่ซ่อนอยู่นะฮะ จะบอกว่าซ่อนได้ไหมมันก็ไม่ได้ซ่อนมากมายขนาดนั้นเนาะ อ่ะเล่นธรรมดาคุณพ่อพูดคุณพ่อพูดไม่พูดถึงนะคุณพ่อข้ามไปเลยนะ เริ่มหลังได้จั่วเนาะแล้วก็ขึ้นสองก็ ขึ้นอะไรก็ได้ ขึ้นเป็นคนนี้ก็ได้ เปอร์เซ็นต์ใช้น้อย เราจะมาเริ่มจากการขึ้นสามเลยแล้วกัน โอเค ขึ้นสาม skill อาม่า จะกดเลยไหมตามใจคุณแล้วแต่มันไม่จำเป็นต้อง set board deck นี้ดีตรงที่มันไม่จำเป็นต้อง set board เนาะก็กด skill มากเลยก็ได้ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งก่อน แล้วก็เปิด top deck หนึ่งใบไว้บนไว้ล่าง สมมุติว่าสมมุติว่าสมมุติว่าเปิดมาครับเป็นอ่าท็อตเต้เอาท็อตเต้ไว้ใต้ deck ไม่เอาไว้บน ต่อเราก็ปูคอมเราก็เราก็มาสร้าง combo ต่อ ลงคนนี้ ยังไม่ต้องกด skill เพราะว่า skill เป็น active กดใน main phase ตอนไหนก็ได้ ลงเพเนคอตเต้เพเนคอตเต้กับตัวนี้กด skill ตัวนี้ก่อน counter blast หนึ่งครับ บิดสองคนจั่วหนึ่งจั่วหนึ่งแหละ ชี้ van บวกหมื่นอาม่าเปิด top กองหนึ่งครั้งบวกห้าพันเปิด top กองอีกหนึ่งครั้งจากคนนี้ เอ้ยไม่ได้เปิดดิเปิดจากอาม่าตัวนี้บวกห้าพันตัวนี้มันได้จั่วเนาะใช่ไหมเออใช่ โอเค rest สองตัวอาม่าบวกเท่านี้แหละ อันนี้อันนี้อยู่ใต้กองอยู่นะอันนี้เป็นใต้กองนะ ข้างนี้หาอะไรมาช่วยตีก็ได้ หรือยังไม่อยากลงอะไรมาช่วยตีก็ได้ ก็กด skill เพเนลเตเอ้ยกด skill พันอาเพเนโทเน่ครับเข้า soul เปิด top deck สองใบหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กอง หรืออย่าเพิ่งกดลืมลืมคุณพ่อขอโทษ combo มันลูกใหญ่ไป อ่ะ ลงตัวนี้มาอมเมจิ skill อมเมจิครับ soul blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งเป็น quick shield ไปเลยก็ได้ ถ้าเราเริ่มหลัง เอาการ์ดจากใต้กองหนึ่งใบขึ้นมือ เราจะได้ตัวเล่นเป็นอ่าท็อตเต้มา ซึ่งโอเค โอเคมากๆ skill ครับ skill เพเนโทเน่มันถูก rest แล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว แล้วก็ยัด soul เปิด top deck สองใบหนึ่งใบไว้บนสุดหนึ่งใบไว้ใต้กอง ก็บนสุดอาจจะเป็น trigger หรืออะไรก็ได้ อาม่าเห็นการเปิด top deck อีกครั้งหนึ่งบวกอีกห้าพันอ่ะข้างนี้ก็จะโอเคแล้วข้างนี้อาจจะหา หาอะไรก็ได้มาช่วย boost ง่ายๆหน่อยก็อาจจะเอาตัวนี้มาช่วย boost ก็ได้เผื่อ van hit ก็จิ้ม ตัวนี้ลงมา แค่เนี้ยแล้วก็ลงเกรดสามมา หรืออย่างที่บอกว่าเราเอาท็อตเต้ขึ้นมือสมมติว่ามือเราเช็คมี trigger เยอะมาก เราไม่ได้ลงเพราะต้นเกมเราไม่ได้เล่น เราเล่นขึ้นสามเราค่อยเล่น แล้วมือเราเหมือนประมาณสักเก้าแปดแปดถึงสิบคุณพ่อแนะนำว่าให้ลงท็อตเต้ไปเลย อันนี้ไว้ตุดแล้วลงท็อตเต้มา เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามีมือแปดถึงสิบ vanguard เช็คสองได้ยังไงก็มือสิบเข้าใจใช่ไหม vanguard เช็คสองมือแปดเช็คสองได้เป็นเก้าสิบยังไงก็คือมือสิบอยู่แล้ว ก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่ แถม vanguard ตี hit ตัวนี้สามารถจิ้มจิ้มตัวนี้บวกพลังได้แล้ว vanguard เราตีเท่าไหร่ตีสามหมื่นสองเช็ค top จากอ่าเพนโทเน่บวก trigger สองเท่าด้วย นี่เอง combo มีอยู่แค่นี้ combo เดียวที่คุณพ่อจัดไว้นะ ก็จริง ๆ มันมีนกก็คือนกก็คือที่ที่ของไอ้ตัวเนี้ย สมมติว่านี่เป็นนกก็ ก็เป็นนกอ่ะ ก็เป็นนกก็คลิกอาร์เอ็กไอ protect สองแล้วก็อันนี้เป็นนกใช่ไหมก็ลงมาบวกพลัง ก็เป็นอีกข้างหนึ่งที่ไม่ต้องลำเยอะ ไม่ต้องฟาร์มมือ อาจจะลงมือมาช่วยตีในต้นเกมได้ แต่ก็อย่างนั้นแหละ ก็คุณพ่อชอบตัวเนี้ย ชอบเป็นทัสซิสเตอร์อ่ะก็เลยไม่ใส่นกแค่นั้นเอง แล้วก็ protect สอง ความใหม่นี่คืออะไรใช่ไหมแทบจะไม่ได้ใช้เลยไงก็เออใช้เป็นนี่แหละอ่ะ การการโจมตีก็ deck นี้ก็ vanguard เปิดก่อนเลยก็ได้ไม่แย่ สามหมื่นสอง hit มี skill เช็คยังไงถ้าเช็คอย่างที่บอกมือแปดถึงสิบก็ลงตัวนี้มาครับมือสิบมือสิบปุ๊บบวกหมื่นบวกคี ถ้าคนนี้ตี hit ถ้า vanguard ตี hit อีกไอคนนี้ซีให้อีกสามพันด้วยแถม แค่เนี้ยข้างนี้อาจจะเบาหน่อยอาจจะตีแค่สิบเจ็ดแต่ก็ ทำไมสิบเจ็ดแต่ข้างนี้โคตรแรง ยี่สิบสอง สองคี ซึ่งคนนี้ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช้แล้วคุณจะลงทับไปเลยก็ได้แต่ว่า skill มัน active อ่าจบ turn สมมติจบ turn เขายังไม่ตาย คุณสามารถเสพคนนี้ทิ้งหรือถูกยิงถูกตีทิ้งก็ช่างมัน และข้างพวกนี้อาจจะยังอยู่เหมือนเดิม stand จั่ว ride ใหม่อะไรก็ได้ตามใจ ลุกขึ้นมาให้หมดและมี blast เหลือ blast เหลือสอง blast เขากด blast หนึ่งของอาม่าแล้วคุณก็กด blast หนึ่งของคนนี้จับ rest ถ้ามีอย่างเหมือนเดิมถ้ามีเพเนโทเน่อยู่ก็เหมือนเดิมก็เอาเพเนโทเน่มาลงบนหัวมันก็ได้ blast หนึ่ง rest สองคน แล้วก็เอาเพเนโทเน่ยัด soul แค่นี้หรือถ้าไม่มีถ้าไม่มีแต่ว่ามีตัวเล่นอื่นก็ blast หนึ่ง rest ตัวมันเพราะว่ามีตัวเดียวไม่ต้อง rest หัวมัน ก็จั่วหนึ่งชี้ van บวกหมื่นเหมือนเดิมอาม่าเห็นเปิด ของตัวเองบวกห้าพัน แล้วก็ข้างนี้อาจจะลงเป็นแหละง่ายๆหน่อยก็ลงเป็นตัวนี้ ถ้าลงเป็นซาซาระก็ตีสิบสอง สิบสองเปิด top deck ไว้บนไว้ล่างถ้าเป็น trigger ก็อาจจะแปะบนไว้อาม่าจะไม่บวกพลังไอ้ตัวนี้อาจจะไม่บวกไม่บวกพลังแต่ เป็น trigger แต่ว่าถ้าไม่ใช่ trigger ก็ลงตูดบวก หกพัน แค่นี้เองอาม่าก็เห็นเปิด top บวกอีกห้าพัน ตี เนี่ยแค่เนี้ย combo มันง่ายมากเลยนะอย่างที่บอกนะมันเป็นแบบกึ่งกึ่ง ที ดี ที่เก่งกว่า ที ดี นะก็ ทำให้ ลูกเล่นมันค่อนข้างจะง่ายและคิดว่าเออเหมาะกับมือใหม่จริงๆแล้วก็ ลองจัดตามนี้ดูว่าลองไปเล่นนะคุณพ่อมั่นใจว่า deck full บางทีก็มีตกใจนะเจอแบบเฮ้ย combo ตลกตลกแบบนี้นะก็ไปลองจัดเล่นดูได้นะครับหรือคนมีของ full แล้วเบื่อเล่นซึคุโยมิเบื่อเล่นเมกัสแล้วก็ลองมาย้อนจัดดูอาจจะ เกียร์สองบางตัวอย่างคนนี้ถ้าคุณของ full แล้วอาจจะเอาออกแล้วใส่เป็น Rectangle ก็ได้ หรือ ไปใส่ตัวอื่นก็ได้หรือไปใส่ทอมก็ได้ก็ยังโอเค Rectangle อ่ะใช่ไหมมันชื่อ Rectangle ใช่ไหมตัวที่ตัวที่มาจาก ที ดี ที่บัสหนึ่งโซนหนึ่งเปิดสองอ่ะเออ ก็ได้ก็ไม่แย่เนาะก็ไปลองเพิ่มลดเพิ่มกันตามสะดวกตามสบายตามที่จะมีของเลยละกันเนาะ โอเควันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับเด็กมาสั้นๆเนาะเออไม่สั้นนะยี่สิบนาที ไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ